ต่อครับเนาะ โอ้ ครับ ไปกันไป ให้กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องยูทูบภูมิปัญญาชนนะครับ เก็บเห็ดโคนครับ โคนหลวงครับ นี่ครับ ท่านจะบ่พลาดผิดพลาดคลิปต่อไปครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ หลวง หลวง โอ้ยครับ หากินเลี้ยงชีพพอ โอ้ นี่ ค่อยช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนจะออกใหม่เลยครับเนาะ ช่วงหน้าเห็ดหน้าฝนครับ เวลานี้ก็เวลาประมาณสักกี่โมงครับนี่ 3 โมงกว่าๆ เนาะ เกือบ 4 โมงละ ประมาณนี้นะครับเนาะ พอตะวันลิบแตะพุ่น ประมาณ 3 โมงกว่าแก่ๆ เกือบ 4 โมงครับ พูดถึงไง เห็ดโคนนั่นแหละ โคนหลวง ยำเหมาะเนาะ แลงในป่านี่ แต่ก็ว่านอนหลายคืนหมดละ หาไปเรื่อยๆ มา ไอ้ดิก ดิก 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 เอ้ย ดิก มาเด้อ หมาครับ หมาจื้อดิกครับเนาะ เนี่ย อ้าว มาให้แล้วกันดอก อ๊บ ดิกเอ้ย เดี๋ยว ตาม ได้กินสัตว์ ได้กินสิ่งกันแล้วเนี่ย นี่ครับ ครับนี่ เออ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนนะครับ วันนี้ก็จะยกย้ายเลาะหาไปเลยเนาะ พวกหัวก็ อย่างว่า หากินเลี้ยงชีพเนาะ นี่แหละ จะได้ฝากช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนนะครับเนาะ ก็ดูกันคลิปหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ